เกิดอะไรขึ้นที่ฟิลิปปินส์ ศาลอาญาระหว่างประเทศ ไอซีซี ออกหมายจับวุฒิสมาชิกคนดังพัวพันคดีอดีตประธานาธิบดีดูแตร์เต อาชญากรรมต่อมนุษยชาติจริงหรือ เรื่องนี้สั่นสะเทือนวงการการเมือง และกฎหมายระหว่างประเทศอย่างมากไปเจาะลึกรายละเอียดกันครับ ศาลอาญาระหว่างประเทศ ไอซีซี ซึ่งมีสำนักงานใหญ่ อยู่ที่กรุงเฮกประเทศเนเธอร์แลนด์ได้สร้างความฮือฮาด้วยการออกหมายจับนายโรนัลด์ เดลาโรซาวุฒิสมาชิกคนสำคัญของฟิลิปปินส์ครับประเด็นสำคัญคือ ไอซีซี สงสัยว่าเขามีส่วนเกี่ยวข้องกับสงครามยาเสพติด อันดุเดือดในยุคของอดีตประธานาธิบดีโรดริโก ดูแตร์เตนั่นเอง แต่ตรงนี้แหละที่เริ่มมีความขัดแย้ง เพราะ ไอซีซี มองว่านโยบายปราบปรามยาเสพติดของดูแตร์เตนั้น เข้าข่ายอาชญากรรม ต่อมนุษยชาติ เนื่องจากมีการใช้ความรุนแรงเกินกว่าเหตุ และมีผู้ถูกวิสามัญฆาตกรรม ถูกฆ่าโดยเจ้าหน้าที่รัฐ ไปเป็นจำนวนมากว่ากันว่ามีผู้เสียชีวิตหลายพันคนจากนโยบายนี้ ตามรายงานจากสำนักข่าวบลูมเบิร์ก ซึ่งอ้างอิงข้อมูลจากนายคริสปิน เรมุลลาผู้ตรวจการรัฐสภาของฟิลิปปินส์ที่ได้ให้สัมภาษณ์กับสถานีวิทยุ DZRH เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายนที่ผ่านมาระบุว่า ไอซีซี ได้ออกหมายจับวุฒิสมาชิกเดลาโรซาแล้ว โดยมองว่านี่เป็นความผิดที่สามารถส่งผู้ร้ายข้ามแดนได้และเสนอแนะว่า ไอซีซี ควรยื่นคำร้องขอส่งผู้ร้ายข้ามแดนอย่างเป็นทางการไปยังฟิลิปปินส์ แล้ววุฒิสมาชิกเดลาโรซาคือใคร เขาไม่ใช่ใครที่ไหนแต่เป็นอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของฟิลิปปินส์ครับ ระหว่างปี 2016 ถึง 2018 เขาเป็นหัวเรือใหญ่ในการกำกับดูแลการรณรงค์ปราบปรามยาเสพติดภายใต้รัฐบาลดูแตร์เต หลังจากนั้นเขาลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาและได้รับเลือกเข้ามาอีกด้วย อดีตประธานาธิบดีดูแตร์เตเองก็ไม่ได้รอดพ้นจากเรื่องนี้ปัจจุบันเขาอยู่ภายใต้การควบคุมตัวของ ไอซีซี ที่กรุงเฮกตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมา หลังจากถูกเจ้าหน้าที่ฟิลิปปินส์จับกุมตัวหลังเดินทางกลับถึงประเทศ และถูกส่งตัวให้ ไอซีซี ดูแตร์เตกำลังรอการพิจารณาคดีในข้อกล่าวหาก่ออาชญากรรมต่อมนุษยชาติ จากนโยบายปราบปรามยาเสพติดที่รุนแรงของเขา ซึ่งเป็นเหตุ ให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า 6,000 ราย แต่บางแหล่งข่าวบอกว่าตัวเลขที่แท้จริงอาจสูงกว่านั้นมาก ในเดือนเมษายน1 เดือนหลังจากดูแตร์เตถูกจับกุม นายเดลาโรซายืนยันว่าได้รับการติดต่อจาก ไอซีซี เกี่ยวกับกรณีการวิสามัญฆาตกรรม ผู้ต้องสงสัย ในคดียาเสพติดและบุคคลอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการรณรงค์ปราบปรามยาเสพติด นี่คือจุดที่น่าสนใจ หลายคนมองว่าการปราบปรามยาเสพติดเป็นสิ่งจำเป็นแต่ก็มีคำถามสำคัญว่า เราสามารถแลกชีวิตคนจำนวนมากกับยาเสพติดได้จริงหรือ และวิธีการที่ใช้ในการปราบปรามนั้นสมเหตุสมผลและเป็นไปตามหลักสิทธิมนุษยชนหรือไม่ บางคนอาจมองว่าดูแตร์เตเป็นฮีโร่ที่กล้าตัดสินใจเด็ดขาด เพื่อปกป้องประเทศชาติ แต่บางคนก็มองว่าเขาเป็นเผด็จการที่ละเมิดสิทธิมนุษยชนอย่างร้ายแรง แล้วคุณล่ะคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ คุณเห็นด้วยกับการที่ ไอซีซี เข้ามาแทรกแซงกิจการภายในของฟิลิปปินส์หรือไม่ คุณคิดว่านโยบายปราบปรามยาเสพติดของดูแตร์เตนั้นถูกต้องแล้วหรือไม่ หรือคุณมีมุมมองอื่น ๆ ที่อยากจะแบ่งปัน มาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ